ผมยาก่อนไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่ง ไม่ผมไม่เห็นมันอ่ะ พี่เป็นคูณสี่ที่ศพผมใช่ไหมพี่
โอ้ยเหี้ย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
พี่วงบีบวงบีบพี่วงบีบ
พี่วงโคตรแรงด้วย กูต้องปั๊มยาวะ
ผมไปกินยาเอ้ยผมไปกินยาผมไปกินข้าวก่อนพี่เดี๋ยวผมมาเล่น
ล้มสองล้มสอง
นึงพี่
ไกด์วิ่งอย่างเดียวเลย พี่ยิงมันล้มสองแล้ว ล้มสามล้มสาม
โอ้ยโอ้ยคนเดียวหมดตี้วะเนี่ย
เฮ้ยปั๊มยาไม่ทันว่ะ ไกด์ดูตัวนั้นตัวเหลือตัวท้ายอ่ะ ให้พี่ปั๊มยาหน่อยขยับหน่อย เฮ้ยอย่าวิ่งออกไปอย่างนั้นมันอยู่ข้างหน้า
งั้นเดี๋ยว
ออกซ้ายออกซ้ายไปเยอะออกซ้ายไปเยอะออกซ้ายไปเยอะ
เลี้ยวซ้ายไปแล้ว
แม่งเดือดตัวเดียวไอสัตว์เอ้ย มันวิ่งติดตูดมาแน่เลยว่ะไกด์ดูหลังให้พี่หน่อยดูหลังให้พี่หน่อย วันนี้มันจะต้องวิ่งจี้ตูดมาหาเราเพราะมันเป็นเนิน ออกซ้ายไปเยอะ ข้างหน้าเราน่าจะมีคนนะพอรถจอดเห็นเปล่า
อืม เราต้องรีบเข้าเหมือนกันพี่
วิ่งมาเลยวิ่งยาวเลยวิ่งล่างสุดวิ่งล่างสุดไกด์
เนี่ยข้างบนหัวเรามีพี่
เออ
ขึ้นตรงนี้ได้เปรียบกว่าเปล่า
ก็ขึ้นเด็กขึ้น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 
พี่ขึ้นมาพี่ดิ
ยาน้ำปั๊มไปเยอะๆเลยไกด์
ผมปั๊มแล้วผมปั๊มแล้ว
พี่ไม่ได้เก็บยาเพื่อนมาเลยยาหมดแล้วเนี่ย เอ็งมียาอีกอัน
ผมพอมีอยู่พอมี
เออเดี๋ยวแบ่งให้พี่อันหนึ่ง ขอแค่อันเดียว
ยาใหญ่ใช่ไหม
ยาใหญ่อันเดียวแบ่งให้พี่อันหนึ่งเพราะพี่มีติดตัวอันเดียวตอนนี้
เร็วๆพี่วงจะมาอีกแล้ว นี่หมาผมเนี่ย
ไหนวะ เองต้องวิ่งมาหาพี่
ตรงนั้นมันขึ้นไม่ได้พี่ตรงนี้ยังพอได้อยู่นะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวพี่วิ่งขึ้นไป พี่กลัวซ้ายดิข้างซ้ายถ้ามันอ้อมขวามาเรียบร้อยเลยเนี่ย แม่ไอ้ตี้นั้นเหลือตัวเดียวพี่เอาไม่หมดอ่ะทิ้งตรงนั้นเลยทิ้งตรงนั้นเลย
นี่ผม drop แล้วอ่ะ
เออ วิ่งไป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 
ข้างบน
เนี่ยกลัวซ้ายมาแล้วมองไม่เห็นนี่แหละ
อ่ะ
เห็นพ้นป่ะไม่พ้น
ไม่พ้นหินหน้าเนี่ยได้
พี่หนึ่ง
นี่ไงมาเต็มเลย
พี่หนึ่ง
ว่า
เดี๋ยววันนี้จะมีพวกมาเล่นโคโลมั้งมาเยอะเลยมั้งเห็นเขาว่า
พี่หนึ่งตรงนั้นไม่รอดอ่ะ
ใครมาเยอะนะ
มันจะมีพวกมาเล่นโคโลเยอะแยะเลย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
น้องน้ำมวย
ไกลขวาพี่วิ่งหลบก่อนหลบต้นไม้ก่อน ไปหลบต้นไม้ข้างบนเลยดูบนให้ด้วยดูบนให้ด้วย โหพี่มีแค่คูณ2มันไกลเกินว่ะ
ขวาระวัง
นั่นกระเป๋า
ผมมีคูณ4อ่ะแต่นับว่าได้ปะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วใกล้แล้ว
วงแม่งบีบเล่นข้างบนว่ะ อุ๊ยไอ้เหี้ยสนายจากไหนวะ
ไกลถอยลงมา ถอยลงมา
ได้ตายละ
มันล้ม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 
ผมตายละ วง30 วิอะพี่ มันวิ่งมาชาร์จพี่อะ นั่นน่ะ
ล้มอีกหนึ่ง
สไนนี่หว่า
สไน
10 วิ
ทำไมหายากนะพี่
หายาก
ช็อตเลยวะไม่ช็อตเด็ดเลยวะ
แต่พี่ไม่สนใจหรอกพี่ไม่สนใจหรอกพี่ไม่เอา
กลมันก็ยิงพอๆกับ snipe
snipe มันยิงนัดเดียวไง
คน3 นัดทนายนัดเดียว
เออคนสามนัดแต่ snipe มันนัดเดียว เหลือ5 คนวะ
เฮ้ยพี่
พี่ต้องวิ่งไปต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะ
เออแต่ตอนนี้พี่ยังไม่วิ่งหรอกพี่รอวงก่อน
มาแล้ว วะ
เนี่ยมันอยู่ข้างบนเนี่ย
แอบเนินไว้ เคลียร์ดูข้างบนก่อนพี่เคลียร์ข้างบนก่อนครับเหลือ5 ตัวเนี่ยดูข้างบน ดูบนซ้ายมีป่ะข้างหน้า
พี่ว่าอยู่ล่าง นี่ไงเสียงล่างนะ บนน่าจะมีตัวถึง2 ตัว
AKS ตัว
เอาเหรอ ไม่โทรศัพท์ไม่ค่อยมีสัญญาณดูในเว็บให้
พี่เคลียร์เนินข้างบนดีได้นี่โอเคแล้วอ่ะ
เออ
มันนอนอยู่ว่าระวัง ไม่มีแล้ว
คืออย่างเดียวใช่ไหมเขาอะ
โอ้โหวงไกลจัง
โอ้โหเติมมาเยอะแท้ละ
เหลือสี่
มาได้แล้วเงินเข้าแล้ว1,000เดียวเถอะ ไปแล้วได้ตังค์ฟรีหนี <laughs> หนีดีกว่าได้ตังค์ฟรี
รถตรงรถระวัง
ของวันเอาเบอร์มา
ที่ไม่สวยสำหรับพี่เลยว่ะเพราะข้างหน้ามันมีหินนะ
อืม
เท่าไหร่เนี่ย250เหรอ เบอร์มาเดี๋ยวโอนให้
ขวา
ส่งรูปให้มันดูอีกทีหนึ่งใช่ป่ะส่งรูปให้มันดูเป็นป่ะเนี่ย ส่งรูปให้มันดูเป็นหรือเปล่า
ขวา
เจอแล้ว
ยังไงเนี่ย อยู่ด้านล่างตัวสุดท้ายนั่นแหละตัวสุดท้ายแล้วพี่ตัวนั้นตัวสุดท้าย
แป๊บ
โอเค มันก็เห็นพี่เหมือนกัน
เจ็ดอะไรต่อ
ระวังนะ AKS นะ
เออ
ยังไงวิ่งมันวิ่งมันวิ่งเห็นนะ
ให้มันวิ่งไปให้มันวิ่งไป พี่ต้องไปอีกต้นหนึ่งนี่หว่า
097อะไรต่อ
ต้นนี้รอดต้นนี้รอดรอดปะวะเดี๋ยวขอดูก่อน
พี่ขยายก่อนรอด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  เหลือ1-1 เว้ย
ติดตูดอะ ซ้ายวงทางเรารอมันวิ่งรอมันวิ่ง ไม่ก็วิ่งวิ่งต้นซ้ายก่อนได้อะก็จะดี ติดต้นไม้ ถือปืนไว้ถือปืนไว้ ถือปืนไว้เลยพี่ วิ่งขยับซ้ายนิดเดียวอ่ะไอ้ต้นใหญ่ซ้ายอ่ะได้ก็โอเคแล้ว พอปั๊มยาปั๊มยาโอเคปั๊มยารอเลยมันต้องเข้ามา
0970033808
เพราะวงเราบีบช้าของมันบีบเร็ว
เท่าไหร่โอนเท่าไหร่ โอนเท่าไหร่ อันนี้นะเอานะ
M4 เคาะไม่ดีวะพี่แม่งวิ่งออกมาทีมันก็ไกล
เออใช่ใช่ใช่มันนั่นแหละ
ผมว่ามันวิ่งซ้าย
ใช่ใช่
ยังไงไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ตาย
ข้อความ
9 คิวที่1เว้ย
เออ เอาว่ะเอาว่ะ
ทุบ